สวัสดีทุกคนนะครับ เสียงมาหรือเปล่า หรือว่าไม่มา เอ้ยมันจะตก มันจะตก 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 โหล test ทำไมมัน delay จังวะ โคตร delay เลยอะ delay คือแบบดีแบบดีแบบดีมากๆอะเป็น10นาทีอะ10วินาทีอะ กว่ามันจะขึ้นมาแต่ละวิ โอ้โห รอจนแก่อะ ลืมเข้าติ๊กฟิลิตี้ว่ะ ก็ว่าเดี๋ยวมันคน ทำอะไรผมไม่ได้แป๊บนึง ลอง test ระบบสักหน่อยก็ได้ <coughs> Effect Control โอเค มาอยู่ วันนี้ผมก็พร้อมเต็มที่นะครับ โอ้โห เมื่อวานคือแบบหลุดเฉยเลย ปัญหาคือแบบโมโหมากเมื่อวานนะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันกระตุกอ่ะ วิสุดท้ายอ่ะ โอ้โห โคตรแหลกเลย ผมก็เลยโมโหอ่ะ ลงไลฟ์เลยเมื่อวานนะ <coughs> คือกระตุกมากๆอ่ะ กระตุกจัดเลยเมื่อคืนอ่ะ จริงๆ ไม่ได้โม้ด้วย สวัสดีครับคุณ นีเวีย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คือปัญหาเนี่ยมันแก้ยากมากเลยเว้ย เวลามันแบบเล่นไปเล่นมาแล้วกระตุกอ่ะ โอ้โห โคตรหัวร้อนล่ะ ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงจริงๆอ่ะ อันนี้จริงๆ แก้จริงๆ ผมก็เป็นตัวโปรด้วยประเด็นนะโอ้โหก็เลยตึงไง เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า ตัวตึงที่แท้จริงผมนี่ไงไม่มีใครตึงเท่าผมแล้วคนดูเข้าใจปะ มาแบบไวครับมาแบบไววันนี้มาแบบไวมาก เฮ้ยเปิดแอร์จริงป่ะวะทำไมร้อนจังวะ เอ้า อ๋อหมดพัดลมโอ้โห ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวหมดแล้ววะเนี่ย หมด อ๋อนี่ไง ก็ว่าทำไมไม่รู้สึกร้อนเลยไม่รู้สึกเย็นเลย ตัวตึงที่แท้จริงนะครับเขาไม่โมนเยอะฟู
Thanks for the follow.
เฮ้ยใครวะเนี่ยพี่เดี๋ยวเพิ่งกดติดตุ่มดิครับน้องฟันใช่ปะ น้องฟันนะครับใจเย็นน้องฟันใจเย็นน้องฟันใจเย็นนะครับผม อย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะครับผมนะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าเพิ่งกดติดตุ่มอย่าเพิ่งกดขอจงขอจอกันนะครับเข้าใจหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะตุ้มมันจะตามนะครับโอ้โหพี่เพชร
Thanks for the follow.
พี่เพชรครับอย่าเพิ่งกดติดตุ่มดิพี่เพชรโอ้โห อย่าเพิ่งมันจะตุ้มเฮ้ย อย่าไปสรรหากดกันนะคนดูเข้าใจปะ
คนในสังกัดไหมคะ
คนในสังกัดไหมครับใช่ครับคนในสังกัดครับพี่ปึ๊บปึ๊บ
Thanks for the follow.
YL เหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทักทายนะคะ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณเพชรสวัสดีครับใช่ครับใช่ใช่ใช่คนในสังกัดเดียวกัน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวเอาจริงดิพี่ ปึ๊บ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  ผมมันตึงไงผมไม่อยากพูดเยอะคนดูอะผมมันโหดเกินไง เข้าใจปะ อ่อนถือว่าอ่อนข้อให้แล้วกันยังไม่ตึงพออ่ะเข้าใจปะ
ตึงหราน
ตึงฮ่าครับผมตึงของจริงไงคุณเพชร
Thanks for the follow.
เดี๋ยวก่อนคุณเพชรเดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่โอ้โหพี่หัวเราะใจเย็นดิครับพี่ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าเพิ่งกดติดตุ่มอย่าเพิ่งกดขอจงขอจอกันนะครับผม เข้าใจปะอย่าเพิ่งนะเว้ยอย่าสรรหากดกันนะเว้ย เฮ้ยพี่เพชรเดี๋ยวก่อนดิพี่เพชรอย่าพี่เพชรเกรียนเทพสวัสดีครับพี่ อย่าเด็ดขาดนะพี่นะอย่าเลย อย่าทำอย่างนี้ <laughs> งั้นวิ่งไปมาวนไปวนลูปแล้วกันวิ่งวนลูปแล้วกันเอาง่ายๆวนลูปเออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโดนอยู่ยังโดนอยู่ขนาดวิ่งวนลูปนะเนี่ยคุณเพชรโอ้โห เดี๋ยวก่อนพี่ชายผมกำลังจะวินที่สองอ่ะพี่ให้ผมได้ไปวินที่สองก่อน โอเคป่ะพี่
แล้วไม่เพิ่มวิน
แล้วไม่เพิ่มวิน ก็มันยังไม่ถึงไงพี่ผมจะตุยแล้วเนี่ย เอาแล้วกูไปกดอะไรวะเนี่ยกดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย รอพี่รออันนี้กำลังจะวินที่หนึ่งอยู่พี่กำลังเริ่มเลย
ยังศูนย์
เออ ยังศูนย์ใช่พี่ศูนย์เลยติดลบศูนย์เลยอะพี่
แล้วตะกี้บอกจะวินที่สอง
แล้วตะกี้บอกพี่วินที่สองไม่ใช่บอกว่าจะวินที่เออจริงว่ะเออพูดเลยไปวะเออว่ะ ทำไมไม่บอกว่าวินที่หนึ่งวะเออวินที่สองโอ้โหผมเบอร์เองพี่ผมเบอร์มากตอนนี้ ผมเบอร์เองพี่ขอโทษครับพี่ผมเบอร์มากตอนนี้โคตรเบอร์เลย เบอร์ไปรักแถบนะเว้ย <laughs> เอากูไปไหนของกูเนี่ยเฮ้ยไม่ดู ขอโทษนะเผื่อกดลอยเมื่อกี้ <laughs> เสียวไปเบือบเดียวเลย
อารัต
<laughs> อะไร ไม่ทันเกมผมหรอกพี่ผมตัวตึงไงพี่เออ ผมยังไงตัวตึงในสังกัดแล้วมีใครเจ๋งกว่าผมนะพี่ <coughs> โอ้โหอะไรวะ โอ้โห โอ้โห
ไปและพี่ชายเจอกันครับทักทาย
โอเคครับพี่ชายเจอกันครับพี่เพชรสวัสดีครับพี่ขอบคุณที่เข้ามานะพี่นะขอบคุณครับ โอ้โหมันดีเลยว่ะเน็ตกูดีเลยว่ะ ปึ้ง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  Old school old school old school old school อันแม่จะวินที่สองแล้วของจริงว่ะของจริงจะวินที่สองละอีกนิดเดียวเอง ไอ้ก็ไม่อยากจะขิงอ่ะน้องอ่ะไอ้มันตัวจริงไงไอ้มันตัวตึงไงน้อง ไม่อยากขิงเยอะว่ะ ปึ๊บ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 เฮ้ยแต่ก่อนอะไรไปผมรู้สึกว่าแปลกๆว่ะแป๊บนึง ผมรู้สึกว่าแปลกๆแป๊บนึงนะคนดูแป๊บนึงแป๊บนึง มันแปลกๆว่ะ